คือจริงๆเนี่ยเราก็ได้เช็คไปแล้วว่าแฟนคลับเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละว่าทุกคนเนี่ย
ครับ
เล่นเป็นใครทุกคนชื่ออะไรแต่ว่าพี่ๆ
อืม
B2S ทางฝั่งนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบ ฉะนั้นแล้วเนี่ยแนะนำตัวหน่อยค่ะโบคะโบชื่ออะไรคะโบชื่อ
อ๋อ
ชื่อโบค่ะ
โบค่ะ
โบครับ
ค่ะ
ชื่อจริงชื่อชัญญสุพางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นามสกุลอะไรคะ
ข้ามไปโซน โบแนะนำตัวเองนิดนึงครับในเรื่องรับบทเป็นใครครับ
รับบทเป็นหวานค่ะก็
ครับผม
เป็นผู้หญิงคน
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ใช่ไม่ใช่เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ขอบคุณมากโบอยู่นี่โบอยู่นี่
แล้วก็เป็น
อ่า
อ่า
อย่าเอามาใกล้ลิตาได้ไหมคะ มันร้อน
ก็เป็นน้องปีหนึ่งค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนเขาจะอยู่ปีสามกันหมดเลย
ฮะ ครับผม character เป็นยังไงครับในเรื่อง
ค่ะ character ก็จะเป็นคนที่กระตือรือร้น จะเป็นคนที่อยากร่วมกิจกรรมตลอดเวลา
ฮะ
จะเป็นคนที่แบบ active โลกสวยสดใส
อ๋อ
หลายคนอาจจะอยากรู้ว่ากระตือรือร้นของโบคืออะไรเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันนะคะ
ฮะ